กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน มาพบกับเราคนแชร์ข่าว วันนี้เราก็จะมาแจ้งข่าวสารพยากรณ์อากาศ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม สำหรับการคาดหมายในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และประเทศไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้และด้านตะวันตกของประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ในภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ จะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรอันหนึ่งพายุไซโคลนอัมพันบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลางนะคะ มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบน และประเทศบังคลาเทศ ข้อควรระวังในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม ขอให้ประชาชนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนตกที่สะสมไว้ด้วยนะคะ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กนะคะ ควรงดการออกฝั่ง ต่อไปก็จะเป็นพยากรณ์อากาศของแต่ละภาคนะคะ เราไปเริ่มที่ภาคเหนือกันก่อนเลยนะคะ ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม อากาศร้อนถึงร้อนจัด กับมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณทางด้านตะวันตกของภาคนะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม หกสาม อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคกลางนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม อากาศร้อนถึงร้อนจัด โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนทางภาคตะวันออก ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม ฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่น หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ พฤษภาคม หกสาม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบ สองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม อากาศร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม หกสาม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะคะ ทางเราคนแชร์ข่าวก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะ ติดตามข่าวสารในทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในทุกวันค่ะ ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วพบกับคนแชร์ข่าวอีกครั้งในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ